ไม่ว่าเจ้าจะไปที่ไหน เจ้าก็ไม่อาจหนีพ้นพวกที่ชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่ได้ ในโลกแห่งวรยุทธ์ผู้อ่อนแอย่อมถูกเหยียบย่ำเป็นธรรมดา
นี่คือโชคชะตาของข้า สิ่งที่ข้าไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้
ถ้าข้าช่วยเจ้าแก้ปัญหานี้ ครอบครัวของเจ้าจะถูกตามล้างแค้นหรือไม่
มันไร้ประโยชน์ ชายที่ข้าถูกบังคับให้แต่งงานด้วยคือพี่ชายของศิษย์จากวังมังกรทะเลตะวันออก น้องชายของเขาจะมาร่วมงานแต่งงานด้วยตัวเอง และว่ากันว่าเขามีพรสวรรค์ที่เหนือชั้น ตอนนี้เขาไปถึงผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตลมปราณยุทธขั้นสูงแล้ว ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ไม่มีใครสามารถต่อกรกับเขาได้เลย
ขอบเขตลมปราณยุทธขั้นสูงงั้นเหรอ
มาแล้ว พวกเขามากันแล้ว
ข้าได้ยินมาว่าเจ้าสาวสวยมากเลยนะ
การได้แต่งงานเข้าตระกูลนั้นช่างเป็นวาสนาของนางจริงๆ
ถึงแล้วคุณหนู เชิญลงจากเกี้ยวได้เลย
เจ้าสาวช่างงดงามเหลือเกิน
ยายหนูคนนี้ไม่เลวเลย พอจะคู่ควรกับพี่ชายของข้าอยู่บ้างละมั้ง พี่ชาย รสนิยมท่านไม่เลวเลยนะ
ฮ่าฮ่า น้องชาย เจ้าเองก็ควรจะรีบหาเมียสักคนได้แล้วนะ
ถ้ายังไม่บรรลุวิทยายุทธขั้นสูงสุด ข้าจะไปมัวคิดเรื่องความรักได้ยังไง
นั่นก็จริง ยังไงข้าก็เทียบเจ้าไม่ได้อยู่แล้ว รีบมาคำนับอาของเจ้า
อาเหรอ ท่านเป็นพี่ใหญ่ ถ้าท่านแต่งงานกับข้า ข้าก็จะกลายเป็นพี่สะใภ้ของเขา เขาสิต้องเป็นฝ่ายทำความเคารพข้าก่อน
เงียบเดี๋ยวนี้ เจ้ากล้าดียังไง น้องชายของข้าเป็นถึงศิษย์ของวังมังกรทะเลบุรพา การที่เจ้าได้พบเขาถือเป็นโชคดีของเจ้าแล้ว แต่นี่เจ้ายังกล้าคาดหวังจะให้เขาทักทายเจ้าอีกหรอ รีบทำความเคารพท่านอาของเจ้าเดี๋ยวนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ถูกต้องแล้ว น้องชายของเขาเป็นถึงศิษย์ผู้ทรงเกียรติแห่งวังมังกรทะเลบุรพา ต่อให้เจ้าจะได้เป็นพี่สะใภ้ในอนาคต แต่มันก็เป็นเรื่องที่ควรอยู่แล้วที่เจ้าจะต้องก้มหัวให้เขาก่อน
นี่เจ้ากำลังจะแต่งเมียหรือกำลังจะซื้อคนรับใช้กันแน่
การที่ข้ายอมแต่งงานกับเจ้าก็นับว่าเมตตามากพอแล้ว อย่าได้สำคัญตัวเองผิดว่าความใจดีของข้าคือความอ่อนแอ ระวังปากของเจ้าไว้ให้ดี ไม่อย่างนั้นข้าจะเป็นคนขายเจ้าเข้าซ่องด้วยตัวเอง นั่นมัน
หืม ใครบางคนจากวังมังกร คารวะศิษย์พี่ทุกท่าน
ศิษย์น้อง ดูเหมือนว่าคนเหล่านี้จะเป็นถึงศิษย์สายตรงของวังมังกรทะเลตะวันออก แต่ละคนล้วนมีฐานะที่สูงส่งทั้งนั้น
คิดไม่ถึงเลยว่างานแต่งของพี่ชายข้าจะดึงดูดเหล่าอัจฉริยะจากวังมังกรให้มาร่วมยินดีมากมายขนาดนี้
ทำต่อไป เหล่าอัจฉริยะผู้ทรงเกียรติจากวังมังกรทะเลตะวันออกอยู่ที่นี่แล้ว เจ้าจะไม่เข้ามาทำความเคารพหน่อยหรอ
ไอ้คนขี้ขลาด
รนหาที่ตาย
หยุด
หืม แล้วเจ้าเป็นใคร ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ถึงตาเจ้ามาสอด
เจ้า เจ้ากำลังทำอะไรน่ะ
อย่างเจ้าเนี่ยนะ คนพิการอย่างเจ้ากล้าพูดเรื่องแต่งเมียเชียวหรอ เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร เจ้า นกฝูงเดียวกันย่อมอยู่ด้วยกัน ข้าคือ มือของข้า
เจ้านี่โผล่มาจากไหนกัน ทำไมมันถึงแข็งแกร่งขนาดนี้
อัจฉริยะงั้นเหรอ ตลกสิ้นดี ขยะชัดๆ
เจ้ากล้าดียังไงมาลงมือกับคนของวังมังกรทะเลตะวันออก
แล้วไง ข้าฆ่าคนแบบพวกเจ้ามาเยอะแล้ว แน่นอนว่า ข้าไม่รังเกียจที่จะฆ่าเพิ่มอีกสักสองสามคนหรอก จงมอดไหม้
หนีเร็ว
ช่างเป็นคนหนุ่มที่น่าหวาดกลัวอะไรเช่นนี้ เมินเฉยงั้นเหรอ วังมังกรทะเลตะวันออกนี่ไม่รู้จักเขียดหลาบบ้างเลยนะ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ